ช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะทุกท่าน นุชก็เป็นหมอแพทย์แผนไทยค่ะ พูดง่ายๆก็ หมอนุชนวดเพื่อสุขภาพ ก็อยากจะ เอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันเนาะ ท่านใดมีอาการแบบไหน ตามร่างกาย บอกนุชมาเดี๋ยวนุชจะตอบให้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดชมด้วยนะคะอย่าข้ามโฆษณานะคะ คุณแม่แรงเดียวฝากหน่อยด้วยค่ะเด้อ ก็อยากจะเอาประสบการณ์ในชีวิตมาแบ่งปันเนาะ เป็นหมอมานานแล้วล่ะค่ะพูดถึง นานจนรู้ว่าการเจ็บป่วย ตามร่างกายเรา สาเหตุอะไรเกิดจากอะไร อันนี้คงบอกค่ะว่ามันยัง งานอดิเรก พับถุง ถุงกระดาษใส่ขนม ทำช่วยคนข้างบ้าน ทำช่วยพี่สาว ที่เข้ามาในที่นุชเข้ามาในหมู่บ้านนี้ มีพี่สาวคนนี้แหละค่ะ เป็นที่รักเป็นที่เคารพนับถือคนหนึ่งของนุช พี่ติ๋ม <laughs> ก็เลยช่วยแกพับ เพราะว่าแกไปขายของที่โรงเรียน ได้ไปใส่ก็มาบอกเล่าอยู่หม่องเก่านี่แหละค่ะ เพราะเราเปิดร้านอยู่นี่แล้วก็ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเนาะ นอกจากเอาประสบการณ์มาแบ่งปันเนาะ แต่ถ้าใครมีปัญหาตามร่างกายก็ ทักแชทมานะคะเดี๋ยวนุชตอบ มีประโยชน์ให้ตัวเราแน่นอน ฉุกเฉิน รักษาตัวเองได้นะคะ ดูแลตัวเองได้ฉับพลัน ว่าจะเอาคอร์สนี้มาบรรยาย ระหว่างเข่าที่เราบวม สักครู่นะคะ เข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังนะคะ การที่เราเข่าบวมสาเหตุเพราะอะไร แล้วแก้ยังไง รักษายังไงอาการเบื้องต้นของเราถึงจะดีขึ้น อันนี้ก็วาดขึ้นมาเองค่ะ เพราะเป็นคนคือ สมัยนักเรียนก็ชอบวาดรูปอยู่แล้ว เดี๋ยวเข้ามาหลายๆ เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังค่ะ ผู้ใดเจ็บ ผู้ใดเข่าบวม เจ็บเข่า ข้อบวม มือบวม เข้ามาดูกัน เดี๋ยวนุชจะอธิบายให้ฟัง